เรามีการอบรมนะผมที่จังหวัดพิษณุโลกตลอดระยะที่อบรมนะผมก็คือทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีครับผมไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
แล้วชื่อท้องถิ่นของภาคเหนือเขาเรียกว่าอะไรครับ งู
การป้อง
การป้องอ่าเห็นไหม
งูกันป้องเนี่ย
ใช่แล้วก็ทางภาคใต้เนี่ยเขาจะเรียกงูชนิดนี้ว่างูปล้องทองแต่ถามว่าทำไมเขาถึงไม่ถูกจัดอยู่ในงูพิษเจ็ดชนิดที่มีความสำคัญทางด้านการแพทย์
วันสุดท้ายนะครับผมเรากำลังจะกลับกันแล้วนะครับผมคราวนี้มีประชาชนแจ้งเข้ามาว่า พบงูเข้าบ้านนะผมต้องการให้เราไปดำเนินการให้ อันก็เลยอาสาครับผมที่จะไปจับให้นะครับผมพอไปถึงที่เกิดเหตุครับผมตรวจสอบแล้วว่าเป็นงูจงอางนะครับผม อันก็ได้ทำการดำเนินการนะครับผมจับอย่างปลอดภัยแล้วก็คือตอนนั้นกำลังจะกลับแล้วเพื่อที่จะทำการเอามาเปลี่ยนใส่ถุงผ้าที่ศูนย์นะครับพอกลับมาถึงปุ๊บนะครับผมอันก็ได้เอาถุงผ้ามาเปลี่ยนนะครับผมก็เอาจงอางใส่ในถุงผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วคราวนี้ เหมือนตอนที่อันปล่อยนะครับปล่อยงูลงไปนะครับผมแล้วด้วยความที่แบบงูน่าจะตื่นนะน่าจะตื่นแล้วก็ระแวง พออันชักมือออกมาปุ๊บเนี่ยจงอางก็พุ่งสวนขึ้นมานะครับผมกัดเข้าไปที่มือขวานะครับผมมันเข้าตำแหน่งที่ตรงเส้นเลือดใหญ่พอดีนะครับผมพอกัดปุ๊บอันก็ ดึงออกนะฮะรีบดึงออกนะครับผม แล้วก็เขาบอกว่าโรงพยาบาลอยู่ใกล้แค่ไม่เกินห้านาทีเราก็เลยรีบนำตัวอันส่งโรงพยาบาลทันทีนะครับผมแรกๆก็อันอยู่ในรถอันก็ยังสื่อสารยังยังถามและตอบได้ปกติครับผมแต่นะครับผมพอ ไปถึงหน้าโรงพยาบาลแล้วครับก็คืออัน หัวใจหยุดเต้นนะครับผมหมดสติ หมดสติหน้าโรงพยาบาลครับผม หมอก็เลยทำการ ซี พี อาร์ ทันทีนะครับผมผมนะครับผมพอรู้อย่างนั้นปุ๊บผมก็รีบตามไปที่หลังครับก็คือพอลงรถมาปุ๊บเนี่ยก็คือมีพี่ๆเดินออกมานะฮะเดินออกมาทุกคนก็คือใจเสียร้องไห้กันหมดทุกคนนะฮะแล้ว เห็นอันกำลังถูก ซี พี อาร์ อยู่นะครับผมก็ ตอนนั้นก็ก็คือแบบคิดอะไรไม่ออกนะฮะก็อันถูก ซี พี อาร์ ประมาณสามเซตนะก็คือสามรอบประมาณสามรอบก็คือชีพจรก็ยังไม่กลับยังไม่กลับมานะครับผมและคราวนี้มีพี่เราคนหนึ่งครับก็คือจับงูเหมือนกันครับผมเขาเป็นกู้ชีพนะฮะเป็นกู้ชีพเหมือนกันก็คือเขาบอกว่าเขาขอขึ้นปั๊มเองนะฮะ เขาก็ปั๊ม ซี พี อาร์ เซตสุดท้ายนะครับผมจนชีพจรอันนะครับผมกลับมานะฮะแต่ว่ากลับมาแบบเบาๆนะครับผมยังยังไม่ถือว่าอยู่ในขั้นเกณฑ์ที่ปลอดภัยนะครับตอนนั้นทุกคนคือดีใจมากครับผมดีใจจนแบบร้องไห้กันหมดเลยนะครับผมแต่ปัญหานะครับผมมันอยู่ที่อันเนี่ยคือหัวใจหยุดเต้นไปนานถึงสามสิบนาทีนะครับผม ปกติแล้วคนเรานะครับห้านาทีก็สมองก็กลับมาไม่ไม่ปกติแล้วครับผม
เป็นเป็นไงบ้างครับตอนนี้อาการโดยรวมนะคุณยาย
ก็ทรงๆอย่างนั้นเขาก็ลืมตาได้อะไรได้ แต่ความรับรู้เขายายก็ไม่รู้ว่า เขาได้แค่ไหน
อืม
ก็อย่างเดียวคือสายตาเขาอะอาจจะไม่มีโอกาส
ได้มองเห็นใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
อืม
พยายามเช็คพยายาม
คือ คือตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลมาถึงบ้านเนี่ย ก็คือว่าอาการโดยรวมก็คือ เขามีอาการ ดีขึ้นหรืออะไร
ดีขึ้นค่ะไม่มีเกร็งแล้วเดี๋ยวนี้แล้วก็แผลก็
ครับ หาย
หายค่ะ
ตอนที่อยู่โรงพยาบาลแผลยัง ยัง
ยังยังไม่หายค่ะแล้วปอดตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าหมอเขาจะ
ยังไม่หาย
มายังไม่ไม่รู้รายละเอียดเนาะเดี๋ยวไปวันนี้กลับมาก็อาจจะรู้ว่าปอดยังไงบ้างค่ะเพราะว่าตอนนั้นยังติดเชื้ออยู่ตอนที่
จะรู้ เป็นยังไงบ้าง ตอนที่ไปครั้งที่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะยังมีติดเชื้ออยู่แต่ตอนนี้ก็
คือ
พูดแล้วก็ไม่อยากพูดเนาะ
ครับ ๆ เข้าใจครับคุณยาย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ
ถึงอาการเขาจะนั่นได้ก็
เข้าใจครับ เรา
ใจลึกๆแล้วมัน
อือฮึ
สงสาร
ครับ ยาย
เตือนอยู่ตลอด
ครับ อือฮึ
บอกอยู่ตลอดเวลาไปไหนมาไหน
ครับ เขา เขายังไงบ้างตอนนั้นคุณยาย
เขามาเล่าความฝันให้ฟัง
เขาฝันว่าอะไรครับคุณยาย
ฝันว่ามีงูใหญ่นะรัดเขา
อะฮะ
แต่รัดไม่แน่นหรอก
ครับ
แล้วก็หัวงูเขายังมาคุมหัวเขาไว้อยู่แล้วเป็นอะไรที่วันที่เขาจะไปอ่ะ
อืม
ปกติเขาจะไปเตรียมตัวแล้วเขาเป้ใส่หลังเขาก็จะหาหมวกหาอะไรใส่
ครับ
แล้วก็เดินมาหาแม่ลูบหัวให้อันหน่อย
อืม
ทุกครั้งแต่วันนั้นอ่ะมันเดินวนอยู่ในบ้าน
อืม อืม
ขึ้นข้างบนลงข้างล่างวนให้ก็บอกว่า มึงลืมอะไรเปล่า
อืม
นึกให้ดีพอออกไปจากบ้านวันนั้น ค่ำลงแล้วก็สั่งลูกเลย ไฟหน้าบ้านไม่ต้องปิด
อืมอืม
อ้าวแม่เป็นไร
อืม
มันไม่เปลืองพอแสนพอล้านหรอกเปิดจนกว่ามันจะกลับ
อืม
ก็พูดแค่นี้
ครับ
แต่ใจเราคิดอยู่แล้วว่า
ก็รู้สึกไม่สบายใจตั้งแต่แรกแล้วนะครับ
ไม่อยากจะพูดนะมันลึก
เข้าใจเข้าใจครับเข้าใจ
คือคนเราตกใจที่ไหนก็ช่างใจจิตมันจะผูกถึงบ้าน
ครับอืมอืมอืม
ก็เลยบอกว่าเปิดไฟไว้ เผื่อไอ้อันมาตอนดึกตอนค่ำ
อืมอืม
จะได้มองเห็น
ครับ
ก็พูดแค่นี้
ครับ
ก็จนทุกวันนี้แม่ก็ไม่ปิดไฟหน้าบ้าน
ครับ
ปกติจะเปิดตลอดปกติจะไม่เปิดว่างั้นเถอะ
ครับอ่ะโอเค
เดี๋ยวมาพอดีแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
แต่เขาก็บอกว่าโอเคแล้วแผลดีขึ้นเยอะเลย
อืม ไงหมอดุไหม
อืม
หมอดุเปล่าวันเนี้ย อัน อันหมอดุเปล่า แหมวันนี้ไปหาหมอนี่หล่อใช่ หึ หมอดุไหมครับ วันนี้ หึ
เดี๋ยวต่อไปคงต้องหารถเองแล้วแหละไม่
ครับ ต้องต้องควรที่จะต้องมี
เพราะว่า หืมรอ
ไม่งั้นไม่งั้นลำบากครับพี่
ไม่ไหว เพราะเขาก็ติดติดเหตุเขาก็เข้าใจ
ใช่ใช่เขาก็มีหน้าที่ที่เขาต้องทำอ่ะนะ
เดี๋ยววันหลังก็ แต่อีกนานแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้หมอก็เริ่มนัดห่าง
แต่ ครับ
เพราะว่าหมอบอกว่าแผลติดเชื้อดีขึ้นส่วนเรื่องปอดเรื่องอะไรก็
อืม
ความติดเชื้อยังมีอยู่แต่ว่าไม่ได้เพิ่มขึ้น
ก็ยังเป็น
ยังเป็นในระดับที่ยังควบคุมได้ในเรื่องการติดเชื้อ แต่ว่าเชื้อเขาไม่ลุกลามแล้ว
อืมคือคือตอนแรกติดเชื้อนี่มันมาจาก
อ่าพิษ
พิษใช่ไหมฮะ
ใช่ แล้วก็การที่เขาแอนตี้พวกยาแก้อักเสบฆ่าเชื้อที่หมอให้
อ๋อดื้อยาใช่ไหม
ดื้อยาในในหลายรอบที่เขาเป็นมา
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เหมือนเหมือนฟื้นเต็มที่
เต็มที่
ฟื้นเต็มที่แล้ว
ในระดับของเขาใช่
แบบนี้หมอเขาว่ามันจะใช้แบบเป็นเจ้าชายนิทราได้หรือเปล่าหรือว่ามันมันมันไม่ใช่ตรงนั้น
หมอไม่ได้นิยามตรงนั้น
อ่าฮะก็
ก็ใช่ที่แรกแกก็บอกว่าเป็นเจ้าชายนิทราแบบนอนนิ่งๆ
ครับ
ก็ก็ไม่คิดว่าจะลืมตาได้มีปฏิกิริยาได้มากขึ้นขนาดนี้
ก็คือหมายความว่าดีกว่าที่ประเมินเอาไว้ใช่ไหม
ใช่ดีกว่าที่ประเมินเอาไว้
แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือในเรื่องของ
สมอง
สมองสมองที่ก็
เสียหาย
เสียหาย
ตอนนี้ก็รับรู้ได้แค่รู้สึกว่ารู้สึกเจ็บ
ครับ
รู้สึกอ่ามีการเสียงดัง
ครับ
มีการแบบสะดุ้ง
อือฮึ
แล้วก็มีแค่การได้ยินเสียง
ครับ
เท่านั้นเองที่ที่ตอนนี้น้องยัง
ตอบสนองมา
ตอบสนองมาแค่นี้
คราวนี้อ่าตาลืมได้กรอกไปกรอกมาได้แต่ก็ยังไม่ได้โฟกัสอะไร
ลืมได้ ได้ ไม่ไม่มีการมองเห็นอะไร
ก็คือหมอเขาบอกว่ามองไม่เห็นใช่ไหมครับอืมนี่คือนี้คือหลับ
ใช่ หลับ
หลับ
หลับสนิทเลยถ้าอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
แม่ต้องทำความสะอาดดูแลเรื่องแผลเป็นพิเศษ
ครับ
เพราะว่าแผลกดทับนี่สำคัญ
อืมอืม
เพราะว่าถ้าถ้าตรงเนี้ยคือหมอจะเน้นว่าถ้าตรงนี้ดูแลดีขึ้นเรื่องการติดเชื้อ หรืออาการนอนที่มันจะแย่ลงอ่ะมันก็ก็จะไม่มีเกิดขึ้น
ครับแล้วก็มีพวกเสมหะพวกอะไรพวกนี้
เสมหะยังมีปกติเหมือนเดิมใช่
ปกติเหมือนเดิม แต่เรื่องในเรื่องของมือเท้าตอนนี้มีปัญหาเรื่องของเส้นเอ็นมันยึดหรือเปล่า
เส้นเอ็นยึดใช่ก็กายภาพเท่าที่ทำได้ที่คุณหมอบอก
ครับ
ยืดเท่าที่เขาไหว
อือฮึ
ค่อยๆทำไปทีละนิดเอา
อือฮึ
ใช่
คือหลายๆคนเขาก็อยากให้ใช้พวกอ่ายานู้นยานี้คือตอนแรกเขาอาจจะยังไม่ทราบในเรื่องของภาวะจริงๆ
อืม ค่ะ
ภาวะจริงๆที่มีปัญหาคือภาวะสมอง
ใช่
ครับที่ที่ไม่ใช่ที่เกี่ยวกับพิษแล้ว
อืมใช่
นะครับ คือบางคนก็ยังคิดว่าเออให้มันยังใช้ยายังใช้สมุนไพรอะไรรักษาได้แต่แต่จริงๆแล้วมันเลยจุดนั้นมานานมาก
มันเลยจุดนั้นมาแล้วใช่
นะครับแต่เท่าที่เป็นตอนนี้จากแล้วจากที่ฟังจากการประเมินตอนแรกก็ถือว่าดีมาก
ดีมาก
ดีมากดีมากกว่าที่ทางหมอเขาประเมินไว้
ใช่ ดีมาก ดีเกินคาด
ดีเกินคาด
ใช่ ถือว่ายังไม่นอนนิ่งขนาดที่หมอพูด
ครับอืม
เขายังรู้สึกตัวยังมีการตอบสนองในในเรื่องของการรู้สึก
ปฏิกิริยาครับอืม
แล้วก็การได้ยินบ้าง
อืมนี่ก็หลับหลับปุ๋ยใช่ไหมฮะ
หลับแล้ว <laughs> เหนื่อย
ก็แสดงว่าน่าจะเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยช่วงนี้หมอก็บอกว่าเริ่มเริ่มรับอาหารสารอาหารได้เยอะขึ้น
คือนี่นี่แม่ก็คือต้องออกจากงานมาดูแล
จำเป็นต้องออกจากงานใช่เพราะว่าต้องดูแลตลอด
จำเป็น ตลอดเวลาใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วงี้กลางกลางคงกลางคืนนี่
ก็ตลอด
ต้องต้องตลอดเวลา
ใช่เพราะเขาก็จะมีอาการไอมีเสมหะที่ที่จะขึ้นมาได้ทุกช่วงเวลาที่เขาเป็น
ไอ แล้วถ้าเกิด เวลาเขาไอเราต้องทำยังไงฮะ
อ่าใช้ suction ดูดเสมหะอย่างเดียวเลยค่ะไม่งั้นเขาจะหายใจไม่ได้
อ๋อแล้วงี้ได้พักผ่อนได้มั่งเต็มที่มั้งไหมฮะ อ่าฮะ
<laughs> มันมันก็ ก็ไม่เต็มที่หรอกแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็อาศัยเวลาลูกหลับเนี่ยเราก็เดินทำโน่นทำนี่ไปชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็งีบเอา
ครับ
ถึงเวลาเราก็ไปทำรูทีนเกี่ยวกับน้องต่อ
ครับ ตอนนี้นะครับอั๋นก็อยู่ใน สภาพที่เรียกได้ว่าดีขึ้นกว่าที่แพทย์เขาประเมินไว้ทีแรก ผมอยู่ในเหตุการณ์ทั้งสามระยะระยะแรกตอนที่เขาถูกกัดใหม่ๆ ระยะที่สองตอนที่มาพักรักษาตัวที่ปากช่อง นะครับซึ่งสองระยะแรกต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น สภาพที่ผมเองก็รับไม่ได้ยิ่งตอนที่กลับมาปากช่องเนี่ยสภาพเขาตอนนั้นคือ ดูแย่ดูแย่มากเราคิดว่าคงไม่ไหวแล้วแต่พอมาเห็นวันนี้เนี่ยต้องบอกว่า มันทำให้เรารู้สึกดีขึ้นคือหน้าตาเขาสดใสแล้วก็มีการตอบสนองคือตอนนี้ นะครับก็คือมีการตื่นนะครับมีการกระพริบตาก็นะครับตรงนี้ก็ต้องบอกว่าที่เหลือคงต้องแล้วแต่ พลังของเขานะครับแล้วก็ต้องใช้ระยะเวลาในการที่อาจจะทำให้เขาดีขึ้นกว่านี้นะครับคือเราทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้เราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขเหตุการณ์ในอดีตได้ แต่สิ่งที่เราอยากจะทำในวันนี้คือการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับหรือคล้ายๆแบบนี้ในอนาคตไม่ใช่เฉพาะคนที่จับงูแต่คนทั่วไป คือตอนนี้เราก็พยายามที่จะให้ความรู้กันเต็มที่นะเรื่องของการปฏิบัติตัวเมื่อเจองูนะครับถ้าถูกงูกัดต้องทำยังไงถึงจะปฐมพยาบาลได้อย่างถูกต้อง สิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะช่วยบรรเทานะครับการสูญเสียจาก การที่คนถูกงูกัดได้ และแน่นอนครับก็ แม้เจ้าอั๋นเนี่ยอาจจะยังลุกไปช่วยไม่ได้แต่เราก็เอาความตั้งใจของเขานะครับไปด้วยกันนะครับแล้วก็หวังว่าสิ่งที่พวกเราตั้งใจทำกันต่อไปเนี่ยมันจะสามารถเกิดประโยชน์แล้วก็ลดปัญหานะครับเรื่องการสูญเสียจากคนที่ถูกงูกัดต่อไปครับ